ครับผมต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลย นะครับมาพบกับผม Nest Na Channel วันนี้อยู่กันไหมครับ เอาชีวิตรอด NPC EP ที่2ครับเหมือนเดิม คลิปเสียนิดเดียวเอง10 นาทีแม่งโคตรนานไปขุดทรายมานะครับ แล้วก็สร้างสวนแค่นี้ที่เสียไปนะ เสียไปหนึ่งคลิปครับคือถามว่ามันเสียไหม เสียแบบโคตร โคตรง่ายอ่ะเข้าใจป่ะแบบคลิปเสียโคตรง่าย แบบมันแบบ เหลือหนึ่ง แบตเหลือหนึ่ง แล้วผมก็ได้เป็นลงถ้ำตรงนี้แล้วผมก็ได้เจอโคครับน่าจะอยู่ใน ไม่รู้ใช่นี่โคเฮ้ยหรือมันจะ ปักกลับเนี่ยไม่รู้ใช่ป่ะก็ขุดไปนะสำหรับ part นี้เราจะมาสร้างอะไรกันดี สร้างบ้านให้เสร็จละกันนะ ถ้าวันนี้มีคลิปนี้คลิปเดียวลงให้ก็ต้อง ขอประทานโทษกันด้วยนะครับเพราะวันนี้ไปเที่ยวมาที่โลตัสแล้วก็ไปหาหมอครับ ผมเองครับผมไปหาหมอมา ถามว่าเป็นอะไรครับผม เจาะเลือดมา ไม่เป็นที่อะไรเลย เกี่ยวกับการไอของตัวเองนะ โอ้โหเยอะมาก พอต้องการนี้ไม่เคยเจอ นี่ยังไม่ต้องการเลยเนี่ยโคตอนนี้ ทำไงครับผมฉลาดถ้าผม นึกว่าจะไม่โดน ทีนี้บอกคนเดียววะ โดนหรอกวะ เฮ้ยเอาวะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว แค่นี้เองก็เถอะเว้ย ให้มาเพื่อ คือก่อนไปครับผมคือ ตรงนี้ กวดไปด้วย รอนกรวด หมู่บ้านเราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ เฮ้ยอันนี้เป็น ซีรีส์ NPC นะ เยี่ยมมากเลย โอ้โหไอรอนเยอะ แลกเนื้อเราหล่อน ครับเชื้อติดเชื้อก็ขูดโคตร ต้องการเหล็กเยอะๆ เยอะๆ ทีนี้ขุดอย่างเดียวพูดคำเดียว ครับ ไม่มีก็ขึ้นดีกว่า ไม่ทำการเสียเวลากัน เสียงผมเบาไหม <coughs> เสียงเบาก็ต้องขอประทานโทษนะครับเริ่มดังแล้วนาทีนี้ครับผม ครับบ้านกู อยู่ในสวนโตแล้ว หลังจากแรกครับผม ก็ อุด มันไป เฮ้ย เผากระจกจกอุ้ย part ที่แล้วผมกูทานมัน ไม่ใช่ part ที่แล้วผมขุดถ่านค่อนข้างที่จะ เยอะมากเลย นะ และ part นี้ก็จะ ขอเก็บของของประชากรของเรา ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆถามว่า NPC ครับผมจะปลูก ตอนไหน ก็ จบซีรีส์นี้ค่อยปลูกครับ โอเค รู้สึกว่าตอนนี้ใกล้จะมืดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเจอ อีกคืนก่อน นะ จะเจอแบบนั้นถ้าเราไม่รีบนอน ต้องขอนอนก่อน นอนให้ได้แบบนี้ ครับ สำหรับเช้าวันนี้ผมก็จะมาทำ ฟาร์มครับ ฟาร์ม นี่คือฟาร์ม พบกับดอกไม้หนึ่งดอก อิชะ เดี๋ยว โตแล้วครับผมต้นไม้ในสวนของเรา แล้วก็จะเพิ่มประชากรสวนเราไปเรื่อยๆ เฮ้ย หิวแล้ว13พอหรือเปล่า ได้2อัน ถ้าพอนี่เป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมาก ขอให้พอแค่นั้น เฮ้ย พลาดครับผมพลาด น่าจะไม่พอก็ใช่แล้วไง แล้วก็ไม่พอ เฮ้ย เสียไป2อัน เสียโคตรเยอะ เฮ้ยผมว่าพอละ พอครับ พอด้วย เฮ้ยเสียงอะไรวะ ครับผมบ้านผมก็ได้เสร็จแล้วถามว่ามันขาดอะไร คือเป็นสิ่งที่สำคัญ รถ ก็น้ำ แล้วผมก็จะคาบรั้วแล้วบวก NPC ยังครับผมมันไม่เร็วขนาดนี้ น่าจะไม่พอ เนอะ ขาดเสาเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว ขอแหลก เดี๋ยวตัดไม้กันดีกว่า <coughs> ไปตัดไม้กัน ตัดที่บ้านเนี่ยเดี๋ยวค่อยตัด ตัดที่ป่าเดี๋ยวเอาน้ำเนี่ย เดี๋ยว ดูนะ โอ้ โคตรเร็ว ตัดไม้เพื่อสร้าง น่าจะ เอ้าแล้ว เดี๋ยวไม้ไม่ตัดไม้ไม่ตัดผมว่า ไม้บ้านเราค่อนข้างที่จะมีเยอะแล้วนะขอหาไม้ดีกว่าตัดไม้ หกอันน่าจะพอ สร้าง นี่คือเหมืองไม้ของผม ผมจะเรียกมันละกันนะว่าเป็น เหมืองไม้ หรือบ้านเรามีประตูใช่ป่ะโอเคพอดีเลย นี่คือเหมืองไม้ นี่คือเหมืองไม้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  ไม้ไม้ นี่คือเหมืองไม้เหมืองไม้เหมืองไม้ ครับนี่คือเหมืองไม้นะ ผมจะเรียกมันอย่างนี้ละกัน เรียกว่าเหมืองไม้ อะไรวะเนี่ยดูต้นไม้มันเถอะ ตอนนี้ ต้อง ก้อน วัด สักครู่นะผมผู้ชม ครับเดี๋ยว คลิปนี้ก็ต้องขอลาตัวไปก่อนขอลาตัวก่อนละกันนะ เพราะเดี๋ยวมันช่างมั่งละ เราต้องการ ตก มา แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิป หน้าก็ กดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์ กด แชร์คลิปนี้ด้วยครับ ผมทำคลิป สวีดัส สร้าง ถ้าสุดแค่ไหนก็สุดแค่นั้น ผมคือทุกคนตรงกันแล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ให้เสร็จไปเลย อุ้ย เสียเวลาไหม ไม่เสียเวลา อย่าขุดแล้วกัน เกลียดที่สุด สำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ